สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องครูป้าดาวนะคะ วันนี้ดาวจะแนะนำทุกคนให้รู้จักกับดอกไม้ที่มีความสวยและก็เป็นดอกไม้สารพัดประโยชน์นะคะ นั่นก็คือต้นฮอลลี่ฮ็อคค่ะ เป็นต้นไม้ที่มีชื่อนะคะ ฟังดูแล้วไม่เป็นดอกไม้ทางบ้านเราเลยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ เป็นดอกไม้ที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายมากๆ แล้วก็ปลูกกันในทั่วโลก ตอนแรกดาวก็เข้าใจว่าต้นฮอลลี่ฮ็อคนี่นะคะ เป็นต้นไม้ทางแถบยุโรปหรือทางตะวันตก แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยค่ะ พบว่านะคะถิ่นกำเนิดของต้นไม้ประเภทนี้ก็คืออยู่ที่ประเทศจีนใกล้ๆเรานี่เองค่ะ ใกล้บ้านเรานี่เองนะคะ แล้วก็มีการนำไปปลูกไว้ที่ต่างๆกระจายไปทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะ รวมทั้งประเทศไทยด้วยนะคะ ซึ่งดอกไม้ประเภทนี้มี ขนาดนะคะไม่ใหญ่นะคะ เป็นต้นไม้ล้มลุกขนาดกลาง มีใบคล้ายๆกับรูปหัวใจค่อนข้างกลม ขอบใบหยักนะคะ เป็นคลื่นออกดอกช่วงปลายยอดกิ่งนะคะ จะมีลักษณะกลีบดอกห้ากลีบซ้อนกัน แล้วก็มีหลายสีด้วยนะคะเพื่อนๆ มีสีชมพู สีขาว สีม่วงนะคะ แล้วก็สีแบบม่วงช้ำๆอย่างนี้เลยค่ะ ที่ปลูกอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นสีชมพูที่เรานำมาปลูกแล้วก็ประดับนะคะ ตามอาคาร ซึ่งให้ความสดชื่นและมีชีวิตชีวามากๆนะคะ นอกจากความสวยของเขาแล้วนะคะ ต้นฮอลลี่ฮ็อคยังเป็นต้นไม้ที่มีสรรพคุณและก็มีประโยชน์ทางด้านยาด้วยนะคะ ดังนั้นจัดเป็นสมุนไพรตัวหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ เรามาทราบกันเลยค่ะ สมุนไพรนะคะ แล้วก็ประโยชน์ดีๆของต้นฮอลลี่ฮ็อคก็คือปลูกไว้เพื่อประดับสวยงามแล้วนะคะ ยังพบว่ารากและเมล็ดของต้นฮอลลี่ฮ็อคเนี่ยนำมาใช้เป็นยารักษาโรคกระเพาะด้วยนะคะเพื่อนๆ รักษาอาการไข้ รักษาแผลเรื้อรัง แผลเปื่อย ให้แห้งนะคะ แล้วก็ตกสะเก็ดเร็วขึ้นนะคะ ความสวยของเขานี่ อื้อหือ มองดูแล้วเป็นช่อๆ ไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าดอกไม้สวยๆแบบนี้จะเป็นยารักษาโรคได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ยังสามารถนำส่วนดอกของเขาเนี่ยมาต้มแทนชาได้ด้วยนะคะ มีสรรพคุณช่วยในการไหลเวียนของโลหิต ช่วยให้โลหิตเราไหลเวียนดีขึ้น ส่งผลให้ร่างกายของเราแข็งแรง แก้อาการประจำเดือนของผู้หญิงที่มาไม่ปกติด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสวยงาม แก้ริดสีดวงทวารด้วยนะคะ โอ้โห สรรพคุณนี่ไม่เบาเลยทีเดียวนะคะ นอกจากความสวยแล้วความมีประโยชน์สารพัดสรรพคุณนี่ก็สุดยอดเหมือนกัน ต้นนี้จริงๆแล้วปลูกง่ายมากนะคะ ก็ไปเจอในเพจก็สั่งซื้อเมล็ดมา แล้วก็มาปลูกลองปลูกในบ้านเราก็ปลูกได้นะคะ เขาจะออกดอกตลอดทั้งปี แต่ช่วงที่ปลูกนี่ก็คือช่วงเย็นๆหน่อยนะคะ ช่วงฤดูหนาวค่ะ และตอนนี้ก็เริ่มโรยแล้วนะคะ อันนี้ก็ดอกก็จะบานอยู่สักพักสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ วิธีปลูกก็ดินก็เป็นดินร่วนนะคะ ชอบดินร่วนซุย แล้วก็มีปนทรายนะคะ คือระบายน้ำได้ดีนั่นเอง ส่วนน้ำเขาก็ไม่ได้ชอบน้ำมากนะคะ ชอบน้ำปานกลาง แล้วก็เวลารดก็อย่าให้แฉะเกินไป อาทิตย์หนึ่งก็ สัก สองสาม ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ ถ้ารดมากเกินไปก็จะทำให้รากของเขาเน่านะคะ ส่วนแสงแดดนี้ฮอลลี่ฮ็อคชอบแดดมากๆค่ะ ถ้าปลูกไว้ในร่มหรือในที่แบบไม่มีแสงเขาก็จะไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควร แต่ถ้าเราปลูกไว้กลางแจ้งนะคะ หรือที่ที่แดด ได้ตลอดทั้งวันก็จะช่วยให้เจริญเติบโตได้ดีค่ะ และออกดอกสีสันสวยงามมากๆนะคะ ส่วนการขยายพันธุ์ก็นำเมล็ดนะคะ พอเขาแก่เขาจะมีตรงเมล็ดตรงกระจุกกระจุกเนี่ยค่ะ ลักษณะดอกเขาเป็นช่อๆยาวแบบนี้ ก็นำเมล็ดที่แห้งก็มาขยายพันธุ์ หรือเวลาร่วงหล่นนะคะ ก็จะเกิดง่ายมากเลยค่ะ นะคะ อย่างที่บอกนะคะ นอกจากประโยชน์ของเขาที่มีความสวยงาม สามารถปลูกในกระถางและก็ปลูกในแปลงได้ ก็ยังมีสรรพคุณทางยานะคะ ก็ฝากดอกไม้ที่น่ารักน่ารักสวยๆอีกดอกนึงนะคะ ไว้ให้เพื่อนๆ เผื่อใครอยากจะตกแต่งสวนหรือประดับตามบ้านเรือนนะคะ ตามร้านอาหาร ก็เป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งที่ สามารถปลูกได้ในบ้านเรานะคะ ฮอลลี่ฮ็อคค่ะ ค่ะ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับดาวด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ